สวัสดีครับ ครัวลุงสุนะครับ ครับวันนี้จะพาชมบรรยากาศนะครับ น้ำท่วมนะครับ ที่บ้านนะครับ พายุเข้านะครับ ปริมาณน้ำก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ บรรยากาศนะครับ รอบๆบ้านนะครับ แต่ในตัวบ้านยังยังไม่ได้น้ำยังไม่ได้ขึ้นมาถึงนะครับ อยู่รอบๆนะครับ นี่เป็นทุ่งนานะครับ มาแล้วนะครับพายุ ฝนนะครับ ครับมีลมพร้อมนะครับตกแล้วครับ ตรงนี้เป็นถนนนะครับ ถนนทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ผ่านหน้าบ้านผมนะครับ ต้องใช้เรือนะครับ ก็มี ทหารนะครับ เอารถมาช่วยนะครับ พา คนในหมู่บ้านออกมานะครับ แล้วก็รับเข้าไป แล้วก็ช่วยย้ายของนะครับ ย้ายของขึ้น จากระดับน้ำที่ต่ำ ครับทุ่งนานะครับ ทุ่งนาก็ประมาณสองเมตรนะครับ ผมก็ใช้เรือนะครับ เข้าออกรอบๆบ้านนะ บรรยากาศนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะมี แค่นี้นะครับ <laughs> บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ น้ำท่วมนะครับ ครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ครัวลุงสุนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีครับ